วัสดีค่ะ วันนี้ยายเพ็ญพาเพื่อนๆมาชมเกษตรระยะยาวของชาวอีสานบ้านเฮา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
โอ้ย กำลังพัฒนาบ้านดงค่ะเพื่อนๆว้าย <laughs> รถมารถมาอันนี้ไม่ใช่ต้นหญ้านะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมก่อนค่ะ อันนี้ก็คือตะไคร้เป็นป่าตะไคร้ล้วนๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะยกกล้องให้ดูค่ะ เขาจะปลูกต้นสระน้ำมันงามมากเลยค่ะเพื่อนๆดินดี
ยายเพน
<laughs> เรา ยายเพ็ญนอร์เวย์ค่ะกับป้าสมัยไลฟ์สไตล์
ค่ะ
ถ่ายกันเอง <laughs> ตลกค่ะ
ตลกเด้อพี่น้องเด้อ
ตลกค่ะถ่ายกันเองค่ะ มา ยูทูบเบอร์เอากับยูทูบเบอร์ชนกันค่ะ
<laughs>
ป่าตะไคร้ จะปลูกรอบเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะยกกล้องให้ดู ว่าไปฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นแล้วก็มีสระน้ำตรงกลางค่ะ สวยมากเลยค่ะเขาจะทำเป็นเกษตรกรระยะยาวค่ะ และนี่เขาปลูกตะไคร้รอบสระน้ำมันเป็นการดีนะคะทำให้ดินไม่พังทลายค่ะ แล้วต้นตะไคร้นี้
รักษา
แน่นหนาแล้วก็ดูสิคะ มันจะกอดดินเอาไว้ไม่ให้ดินพังทลายลงไปแล้วก็มีแถวที่สองกำลังปลูกค่ะ เป็นตะไคร้ใหม่ ตะไคร้ใหม่นี่จะปลูกห่างกว่าตะไคร้ใช่ตะไคร้ใหม่จะปลูกห่างกว่าตะไคร้เก่า นี่ค่ะ เขาจะเสริมเอาไว้ สวยงามมากเลยค่ะ จับมือร่วมมือกันกับป้าสมัยค่ะแกเดินไปข้างหน้าแล้วค่ะ <laughs> ไปเลยค่ะ
วันนี้เพื่อนๆมาเที่ยวค่ะมาจากประเทศนอร์เวย์ป้าสมัยเลยพาเที่ยวเกษตรระยะยาวที่นาค่ะไปสวนแล้วก็มานาค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ต่างคนต่างถ่ายเนาะเอาจับมือ
ตลกดีค่ะเพื่อนๆตลกดีค่ะ <laughs> สวยงามมากเลย ป่าใหญ่กว้าง ถ่ายป้าสมัยด้วยค่ะว่าแกเบื้องหลังการถ่ายทำ YouTube
ค่ะไม่ได้คุยนะคะนี่
เบื้องหลังการถ่ายทำของป้าสมัยไลฟ์สไตล์ค่ะเพื่อนๆแกทำอย่างนี้ค่ะ
ยืนในท่าไม่ค่อยสุภาพนะคะเพื่อนๆค่ะ
ยูทูบเบอร์มาเจอกัน ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ
เอาตรงนี้ไหมเพื่อนเอาตรงนี้ไหม
อ้าวปีนปีนอ้าวโอ้โห
ปีนขึ้นไปเลย
โอ้นั่งสบายเลยโอ้ย
นั่งสบายเลยนะ
เขียวชอุ่มเอ๊ะตรงนี้ทำไมมันสวยจังเลยเขาจะทำอะไรเนี่ย
ตรงนี้เขาจะยกดินขึ้น พอยกดินขึ้นเขาก็ปลูกหญ้า
อ๋อ
ไว้ทำทิวทัศน์เวลาเรามาเกษตรระยะยาวเราก็มาถ่ายใครอยากถ่ายก็มาถ่าย
อ๋อใช่ไหมขึ้นไปข้างบน
ค่ะเวลานั่งตรงนี้มันจะได้บรรยากาศหมดเลยเอ้า
ใช่เอาขึ้นปีนไปปีน
มาเร็วเพื่อนมานั่งนี่เร็วเพื่อนมานั่งนี่ไว้
เดี๋ยวยืนเดี๋ยวยืนก็ได้ปีนก่อนขั้นแรกต้องปีนให้ขึ้นก่อน
ปีนได้ไหมมา มือมา มือมามือมาเฮ้ยจะได้หมดเลยนะมาเพื่อนมา
<laughs> เอา มา
นี่เห็นไหมมันจะได้หมดเลย
อ้าวตอนนี้ก็ได้ยืนขึ้นสูงนะคะเพื่อนๆได้ทิวทัศน์และก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ
บรรยากา
บรรยากาศ
ศท้องทุ่งบ้านนอกค่ะเพื่อนๆค่ะตัว
โอ้โหสวยเนาะ บรรยากาศดีอู้ทุ่งนาเดี๋ยวไปถ่ายทุ่งนานู่นน่ะ โอ้แถวนี้มันน่าถ่าย โอ้นี่ไงต้นถั่วแระ
ใช่หาเอาเพื่อนหาเอา
นี่ต้นถั่วแระ
เพื่อนอยากถ่ายตัวไหนเพื่อนถ่ายเลยที่ใกล้
ชมต้นถั่วแระค่ะเพื่อนๆกำลังออกดอกงาม เนี่ยมีต้นเดียว แต่ดกน่าดูเลยค่ะ ถั่วแระค่ะถั่วแระใครไม่เคยเห็นยายเพ็ญก็จะถ่ายให้ชมค่ะ ยายเพ็ญเองก็ไม่ <laughs> ได้ชมมาหลายปีแล้วค่ะเพื่อนๆ
นานๆกลับบ้านค่ะไม่เป็นไรนานๆกลับบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะถั่วแระ โหนี่เขาเรียกว่าเกษตรระยะยาว
บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้ดิ
โหเนาะ
นี่เพิ่นมายืนตรงนี้เพิ่นจะได้อากาศ
เป็นยังไงคะเพื่อนๆพอใจไหมคะกับบรรยากาศของชาวอีสานบ้านเฮาทุ่งนายามเช้าบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมและให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ สวัสดีค่ะ